จับได้เลย
สวัสดีครับ
แม่งพร้อมจะโดดอ่ะ
เห็นแล้วเท่ดีนะ
ดึกดึกนี่
สวัสดีนะน้องแมว
ดึกนี่ได้ยินอะไรโดดๆที่ใช่เลยฮะ
แล้วสีมันดุเลยดำๆเมี่ยม
สวัสดี
เฮ้ยพี่โตรอดโทรศัพท์ไว้ไหนวะอยู่นั่นนะ
ไม้ ไม้ดำ ดำอะไรนะพี่ดำดงนะ
ดำดง ดองงอดงจำไม่เลย
มันมีงิ้วดำกับดำดงเลยนะ
นะ
นิ้วเฮ้ยถึงนิ้วดำมันจะดำมันจะไม่ดำมันจะไม่นี่เรื่องไม้นะไว้ใจพี่นิ้ว
นะ สนุกไหม นะ
อ๋อนี่ดำดง
ดำกับดำดงมันแตกต่างกัน
มีอันน้ำมะเกลือ
ดำมาเกลือมันมีหลายอย่าง
ครับ
มะเกลือ
สวัสดีครับ
เรือมา
นิ้วดำดำดง
อันนี้ดำดงไม้ดำดง
ดำดงมันจะไม่ดำปีหรอกมันจะออกแบบเนี้ย
เนี่ยตัวเมียเลยนะเนี่ย
ครับ
เอ้ยใครมีโทรศัพท์มันโทรหาโทรศัพท์เจอแล้วเจอแล้ว
อย่าหนีอย่าหนีชี้อย่าหนี น้องอยากนอนหรือไงเอ๊ะน่ารัก นะ
โอ้แต่ว่าต้อง
ทำอะไร ทำอะไร
ครับพี่
มีอะไร
พี่โต
ย่ำ ย่ำ
อะไรนะครับคือพี่โตเขารู้แน่นอนแล้วว่าพี่โตให้แกไปแล้ว
เดี๋ยวมา
เนี่ยมึงเจออะไรแค่ไม่นานเอง
เหรอเขาโทรบ่อยเลยนะแกก็มาเคยไลฟ์ผมนะพี่วิสิต
สนิทแล้วเนี่ย สนิทแล้วนะ
วิสิตเขาก็เป็นเพื่อนกันอยู่
ใช่ โต
เนี่ยเนี่ย
เขาพี่โตตอนนั้นพี่โตเขาลงหน้าเฟซตัวเอง
น่ารักเนี่ย อย่างงับดิ
เอาตัวนี้เคยลงกันเหรอ
อย่างงับอย่างงับ
ลงหน้าเฟซตัวเองแล้ว
อ๋อ
อย่างงับ
ก็ไลฟ์อยู่อะไรนี่พี่โตก็บอกว่าพี่โตก็
อ๋อ
อย่างงับ
พูดทำนองว่าอะไรมือพ่อเนี่ยประมาณแบบพี่อาจารย์นี่ต้องดูอย่างนี้นะนี่ลายมือพ่ออะไรอย่างเงี้ยไง
อ่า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 
พี่โต พี่โผล่ที่แกแล้วแต่พี่
วันนี้มาอยู่
หืม
โต
หืม
น้องมานะ
งานเข้าเลยกู
หืม
แต่อยู่กับคนรักเลยพี่ผมรักจริงเวลาผมชอบผมจะอาร์ตน่าจะรู้นิสัยดีถ้าผมซื้อเพราะได้อยากได้นี่ไม่มีไปไหนหรอกอยู่อย่างนั้นแหละ
แข็งเป๊ก
เอออยู่อย่างนั้นแหละ อยู่แล้วเราใช้จริงอ่ะนิสัยเราใช้ให้รู้อ่ะ อยากรู้ว่า ใช้แล้วมันเกิดอะไร
ฮะ อะไร
บางคนไม่รู้นะ
อุ
แต่เรารู้
้ย อุ้ยอุ้ย
เรารู้ว่าใช้แล้วมันเกิดอะไร
เนี่ย เนี่ย
อย่างหมูนี่เสน่หาเพราะว่าเราเกิดปีเสือมันผูกมันดึงกันมา
นั่นทำอะไร
หมูอ่ะจริงๆหมอมาพ่อ
ทำอะไรอ่ะ
ดึงกันมา
ทำอะไรอ่ะ
เป้าหมายของพ่อเขาจริงๆหมู
ไม่ทำอะไร
อืม
ไม่ทำอะไร
สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์สักยาของวัดหนองแดง
ครับ
ก็คือหมูเขาหมูนารายณ์นารายณ์มาตาพยาสิงห์
ทำอะไรอยู่
ในเขาเรียก มายนะ หมูพ่อเนี่ยเห็นกลมๆตรงนี้แต่หมูเป็นหมูมีฤทธิ์เข้าใจไหมหมูที่พ่อเสกอะเวลาเขาสักอะไรมีฤทธิ์เป็นหมู
เนี่ย
รุ่นแรก
นารายณ์
หมูรุ่นแรกอ้วนๆเนาะ
แต่ว่าพ่อเขาทำให้อ้วนอะไรเงี้ยเพื่อให้มันดูน่ารัก
อืม
มันดูน่ารักแต่จริงๆเวลาเขาเสกเนี่ยเขาเสกแบบนารายณ์เลยแหละ
ครับ
คือแบบ
ดูอะเหนียว
ดุ อะไรเงี้ยเหนียวทางยิ่งหมูพ่อเนี่ย
หมูทองเหนียวนะหมูเหนียวนะ
เหนียว
หมูเขา
เหนียวเหนียวนะ
ยำยำ
หมูรุ่นแรกโคตรเหนียวเลย
แต่
รุนแรงเนี่ยเหนียว
รู้อ่ะแล้วเรารู้ข้างหมูเขาลงว่าอะไรรู้ป่ะ
น้องยำยำ
ครับ
ข้างหมูทั้งรุ่นแรกทั้งรุ่นสองอ่ะ
ครับ
ปี38เขาลงว่าอะไร
ที่
ณอุตลังณอุตลังคืออะไรป่ะ
มีแค่นี้แหละเนาะ
เคยได้ยินอาจารย์ฝั่งวะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย
อาจารย์ฝั่งณอุตลังที่เป็นฆราวาสคล้ายๆอาจารย์ที่